ค่ะแป้งโกะนะคะ ก็วันวาเลนไทน์นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ถ้าให้เลือกเพลงเพลงหนึ่งให้กับว่านใช่ไหมคะก็ น่าจะเป็นเพลงเธอคือของขวัญนะคะของพี่สิงโตนำโชคเหมือนกับว่าบางทีก็ไม่ได้มีของขวัญอะไรให้กันเท่าไหร่ก็เลยเลือกเป็นเพลงนี้ค่ะเธอคือของขวัญก็พูดถึงเพลงรักกับเทศกาลวาเลนไทน์นะคะสำหรับแป้งมันรู้สึกว่ามันก็ก็เป็นอะไรที่เหมาะกันดีนะเพราะว่าบางทีคนเราก็ไม่ถนัดที่จะบอกรักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ส่งเป็นเพลงก็ก็รู้สึกดีเหมือนกัน
ถ้าเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน
สวัสดีนะครับว่านไฉนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับเพลงเธอคือของขวัญจากแป้งโกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ความรู้สึกก็รู้สึกเขินๆครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราสองคนไม่ค่อยได้มีมุมที่ จะมาให้เพลงหรือว่าทำอะไรที่มันหวานๆนะครับ ก็ถ้าเกิดมีเพลงเพลงนึงที่อยากจะส่งกลับไปนะครับ ก็ขอส่งเพลงเผื่อลืมแล้วกันครับ อยากจะส่งเพลงนี้ไปแทนความรู้สึกที่อยากจะบอกว่าความรู้สึกในใจของเรายังเหมือนเดิมครับพูดถึงเพลงรักกับเทศกาลแห่งความรักแล้วนะครับ จริงๆแล้วในประเทศไทยก็เพลงทุกเพลงแทบจะเป็นเพลงรักอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิด มีเพลงหนึ่งที่มันโดนใจกับเรื่องราวระหว่างคนสองคน ผมว่าจะเป็นเพลงรักที่พิเศษมากยิ่งขึ้นครับ
So why did you fly away? I've been dying a little dead since that very day I used to lie. When you told me you must forget and forgive to be free.